ส่วนต่อมา จะไปเช็คที่กล่องนะครับ การเช็คที่กล่องเนี่ย แต่การจุดระเบิดจะแบ่งออกเป็น สอง แบบที่ผมได้พูดก็คือ เอ ซี ดี ซี ก็ไฟขึ้นเหมือนกันนะครับ แสดงว่ามัดไฟไม่เสียนะครับรถผมไม่แนะนำให้เอาไปเช็คกับรถหัวฉีดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการช็อตไฟลงโครงผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาเช็คไฟนะครับของรถนะครับ ก็คือ เช็คว่าไฟเสีย ไฟไม่ชาร์จ หรือว่ากล่องไฟเสียเช็คยังไงสำหรับรถ สี่ จังหวะคาร์บูเรเตอร์นะครับ ระบบจุดระเบิด ซี ดี ไอ หรือว่าใช้ได้วิธีนี้ใช้ได้กับรถ สอง จังหวะเหมือนกันที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ใช้ระบบจ่ายเป็นแบบ ซี ดี ไอ นะครับ หรือว่าใช้กล่องไฟนะครับ พวกนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอซ้อนนะครับในการเช็คต่างๆ ก็ระบบไฟจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือแบบ เอ ซี กับ ดี ซี สอง ตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนก็คือระบบไฟในที่นี้ก็คือระบบไฟจุดระเบิดเท่านั้นนะครับ แต่ระบบไฟที่ใช้ในระบบไฟรถทั่วไปก็คือเป็นไฟแบบ ดี ซี นะครับ แต่การจุดระเบิดจะแบ่งออกเป็น สอง แบบที่ผมได้พูดก็คือ เอ ซี ดี ซี ตัวรถรุ่นไหนบ้างที่เป็น เอ ซี กับ ดี ซี ซึ่งในคลิปนี้ผมขออธิบายเป็นของรถของ Honda อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำแล้วก็โค้ดสีโค้ดสายไฟต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนที่เคยเช็ค แล้วก็รู้จักโค้ดไฟของแต่ละค่ายก็เม้นบอกไว้หน่อยว่าโค้ดไหนเป็นบวกโค้ดไหนเป็นลบ ก็รถไฟที่เป็น เอ ซี นะครับ ค่าถ้าสองจังหวะ สองจังหวะเนี่ยจะมี Honda Tena Nova Beat แล้วก็รถสี่จังหวะของของกล่อง ระบบ เอ ซี ก็จะมี Honda Wave Wave ร้อย Wave ร้อยสิบ แล้วก็ Night ร้อย Night ร้อยสิบ แล้วก็เป็น Dream คุรุสภานะครับ ก็จะเป็นระบบ เอ ซี นะครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะมีแค่นี้ที่เป็นระบบไฟ เอ ซี ก็คือตัวเนี้ยเป็นระบบไฟจุดระเบิด เอ ซี นะครับ ต้องพูดให้ครบ เดี๋ยวจะสับสนกัน แล้วก็ตัวต่อมาเป็นระบบจุดระเบิด ซี ดี ไอ แบบ ดี ซี นะครับ รถรถที่เป็นระบบจุดระเบิดแบบ ดี ซี นะครับ ก็คือ Nova Dash แอล เอส เอ็น เอส อาร์ แล้วก็ถ้าเป็นสี่จังหวะก็ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า Sonic ซี บี อาร์ Kick จะประมาณนี้ครับ ก็ทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องการความแตกต่างระหว่างระบบ เอ ซี กับ ดี ซี ซึ่ง สอง ตัวเนี่ยการเช็คไฟมันจะเช็คคนละแบบนะครับ ก็คือ ดี ซี เนี่ยขดลวดมันจะเป็นลักษณะเนี่ย มันจะขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปทั้งหมด นี่เป็นขดลวดของ Sonic นะครับ อันนี้ผมจะแปลงออกเพื่อใส่กับ Sonic สตาร์ทมือผมเลยเอาปลั๊กออก ก็มันจะขึ้นเป็นไฟรวมแล้วก็เข้าไปแยกเป็นระบบเลี้ยงกล่องไปเลยด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเป็น ดี ซี เนี่ยการเช็คกล่องกับเช็คมัดไฟที่ขึ้นไปเป็นชาร์จไฟเนี่ยจะเช็คคนละแบบ ซึ่งของเนี่ยเป็นของ ดี ซี ซึ่งจะเป็นของพวกเวฟหรือว่าบีดนะครับ เนี่ยขดเนี่ยน่าจะถ้าผมผมยังยังไม่ได้ศึกษาอะไรมาครับขดเนี่ยจะเป็นไฟขดเดียวใช้ของมันเส้นเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ไปรวมกับของอันอื่น ก็จะแยกขึ้นมาแล้วก็มีสายแยกขึ้นมาต่างหาก เส้นนี้จะวิ่งขึ้นกล่องเลยนะครับ อันนี้จะไม่จะเช็คแยกกันเพราะว่าตัวนี้จะวิ่งไปในระบบไฟ ก็คือจากมัดพวกเล็กๆเนี่ยมัดพวกเล็กๆพวกเนี้ยจะวิ่งขึ้นขึ้นกับระบบไฟทั้งคัน แต่ของตัวเส้นเนี้ยจะวิ่งขึ้นกล่องโดยตรงก็คือมาจากขั้วเนี่ย การเช็คมันก็เลยเช็คคนละแบบกับของโซนิกหรือว่ารถที่เป็นระบบ ดี ซี นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนในการเช็คก่อน อันดับแรกสิ่งที่ต้องมีก็คือบ้านๆนะครับ ก็คือเนี่ยสายไฟปอกหัวปอกท้ายนะครับ อันดับแรกที่จะเช็คก็คือเช็คว่ามัดไฟเสียก็เดี๋ยวจะเช็คในตัวเนี้ยในมัดไฟก็คือเป็นปลั๊ก แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเช็คที่กล่อง เช็คที่กล่องแล้วก็มาเช็คที่คอยนะครับ คอยเนี่ยคอยไฟคอยไฟของโซนิกนะครับ ซึ่งคอยออกแล้วก็คอยไฟเข้า เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอในการเช็คเลยแล้วกันนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งสองแบบนะครับ ผมจะขอยกตัวกรณีตัวอย่างที่โซนิกนะครับ เพราะว่าเวฟร้อยมันเป็นระบบสตาร์ทเท้า ผมจับมือเดียวทำไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คของโซนิกแทนแล้วก็จะอธิบายให้ฟังเอานะครับ ก็ ก่อนที่จะไปเช็คนะครับโค้ดสีก็ให้ทำความเข้าใจโค้ดสีของมันก่อนนะครับ โค้ดสีที่ขึ้นมาจากเครื่องเนาะ ถ้าของไฟ ดี ซี จะขึ้นมาแค่นี้ แต่ถ้าไฟ เอ ซี จะขึ้นมาตัวนี้มาด้วย ก็เส้นแรกที่เราจะไม่ยุ่งกับมันเลยก็คือเส้น น้ำเงินคาดเหลืองนะครับ เส้นเนี้ยก็คือเส้น pulser coil สัญญาณ pulser การต่อวัดรอบการต่ออะไรเนี่ยต่อจากเส้นนี้ได้ เส้นที่สองคือเส้นเขียวนะครับ เส้นเขียวเนี่ยก็คือเป็นกาวรวมนะครับ ซึ่งจะต่างจาก เส้นเขียวจะมีอยู่สองเส้นนะครับ ก็คือเส้นกาวของ pulser แล้วก็กาวรวม กาวรวมในที่นี้ก็คือตัวเนี้ยนะ มันรวมทั้ง pulser ทั้งขดลวดนะครับ ก็เป็นเขาเรียกกาวร่วม เวลากลับ pulser เนี่ยที่ผมว่าแนะนำให้เวลาจะกลับก็กลับสองสายนี้กลับสายนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกาวร่วมนะครับ ส่วนต่อมาที่จะเช็คก็คือสายสีเหลืองเฮ้ยนี่สายสีเหลือง สายสีขาว สำหรับรถไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็ไฟ เอ ซี ก็สายสีเนี่ย ก็หน้าตาของเวฟนะครับ ซึ่งถ้ามัดไฟที่ขึ้นมาจากขดลวดเนี่ยจะอยู่บริเวณเนี่ย ให้ถอดอีกข้างหนึ่งจะเป็นปลั๊กเนี่ย ปลั๊กสี่พินนะครับ แล้วก็จะมีเส้นหนึ่งคือเส้นเนี่ยที่ผมได้พูดว่าเป็นเส้นแดง ดำคาดแดงนะครับ จะเป็นเส้นไฟขึ้นมาเข้ากล่องโดยตรงของ ระบบไฟ เอ ซี นะครับ เราก็ถอดเส้นเนี้ย เส้นนี้จะไปเข้ากล่องนะครับ ตัวตัวผู้ ส่วนตัวตัวเมียเนี่ยเป็นเส้นที่ขึ้นมาจากเครื่องนะครับ ให้เช็ควิธีนี้ก่อน ก็คือเอาสายไฟจี้ตรงเนี้ย ก็คือหาอะไรก็ได้จี้กับตัวทองแดงแล้วก็จี้ลงเครื่องแบบเนี้ย แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ หรือว่าเราสตาร์ทแล้วก็ดูว่าไฟมันออกไหม ถ้าไฟไม่ออกลองลองพันดูดีๆก่อน เผื่อกรณีที่เราพันสายไฟไปแล้ว มันพันไม่แน่นแล้วไฟมันจะไม่ออก หรือเราจะเอา เอาปอกพลาสติกออกเนี่ย แล้วก็จี้โดยตรง ที่มาเห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือกรณีคันนี้ก็คือหนูกัดสายไฟขาดนะครับ ผมได้ต่อสายไฟใหม่ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าตัวนี้ไฟไม่ขึ้น แสดงว่ามัดไฟเราเสียนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนมัดไฟ แต่ถ้าไฟขึ้นปกติ ตัวตัวนี้จะไปขึ้นกับกล่องโดยตรง จะแยกจากจะแยก จะแยกจากอาการที่แบบว่าไฟไม่ชาร์จนะครับ ถ้ากรณีถ้าเราจะเอาให้แม่นนะครับ หรือยังไงก็ให้ใช้โวลต์มิเตอร์นะ แต่ผมไม่มี ส่วนต่อมาที่จะเช็คก็คือตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือเป็นระบบไฟที่จะเข้าไปอย่าง ตัวนี้จะเป็นระบบไฟที่จะเข้าไปแผ่นชาร์จนะครับ ซึ่งถ้าสองตัวที่ผมได้พูดถึงก็คือสายเหลืองกับสายขาว ถ้าไฟเช็คเหมือนกันครับ ก็คือถอดปลั๊กออกแบบแบบเนี้ย แล้วก็จี้สาย เดี๋ยวผมจะอธิบายกับของโซนิกนะครับ แล้วก็จี้สายแบบเนี้ย แล้วก็ลงโครง เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ ผมจะ เช็คที่สายสีเหลืองก่อนนะครับ ก็คือเส้นเนี้ย เป็นสีเหลืองกับสีขาวของโซนิกเนี่ย ตัวสตาร์ทมือ ตัวตัวกลางนะครับ ก็คือตัวเก่า จะมีแค่สามปลั๊กนะครับ แต่ถ้าเป็นโซนิกปกติหรือ ซี บี อาร์ เนี่ย หรือพวกแดดพวก แอล เอส เนี่ยจะมีสี่ปลั๊กนะครับ ก็จี้ลงไปแบบนี้ แล้วก็เวลาจับเนี่ย แนะนำให้หาคีมมาจับนะครับ แล้วสตาร์ทนะครับ ระวังไฟนะครับ ระวังไฟดูดค่อนข้างแรงด้วย เนี่ยแสดงว่า มัดไฟสายสีเหลืองไม่เสียนะครับ แล้วก็มาดูเส้นที่สองนะครับ สี ขาว ก็ไฟขึ้นเหมือนกันนะครับ แสดงว่ามัดไฟไม่เสียนะครับ ส่วนต่อมา จะไปเช็คที่กล่องนะครับ ต่อมานะครับจะเช็คที่กล่องนะครับ เดี๋ยวผมปิดกุญแจรถก่อน กรณีเช็คที่กล่องเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ ก็คือถ้าเป็นของไฟ ดี ซี เนี่ยจะเช็คได้สองแบบ แต่ถ้าเป็น ดี ซี ผมยังไม่เคยลองนะครับ เพราะว่า มันเป็นไฟขึ้นที่จะรอสตาร์ทเครื่องก่อน ถึงจะมาเลี้ยงกล่อง แต่ ดี ซี เนี่ย เราจับกล่องออกมาเอาหูแนบนะครับ เอาหูแนบแล้วก็เปิดกุญแจ ในกล่องมันเอาหูแนบกล่องดูมันจะมีเสียงดังอีดถ้าแบบนี้แสดงว่าไฟเลี้ยงกล่องกล่องไม่เสียนะครับ มีวิธีแรกนะครับใช้ได้เฉพาะ วิธีแรกเนี่ยใช้ได้เฉพาะไฟ ดี ซี นะครับแล้วก็วิธีที่สองก็คือการเช็คว่าไฟออกจากกล่องไหมก็คือ เช็คที่สาย เนี่ยดำคาดเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเช็คตรงคอยเอานะครับ ก็ เส้นที่มาจาก ไฟที่ออกจากกล่องนะครับว่าเช็คเสียไม่เสียเนี่ยวิธีนี้ระบบ เอ ซี กับ ดี ซี เช็คด้วยกันได้นะครับก็เราถอดออกก่อนเส้นนี้เราจะไม่เช็คนะครับเราจะมาเช็คตรงเส้นเนี้ยก็คือมันจะเป็นตัวเมียเอาจี้ลงโครงนะครับแล้วก็กดสตาร์ทดูถ้าไฟออกแสดงว่ากล่องไม่เสียถ้าไฟไม่ออกกล่องเสียนะครับอันนี้เป็นการเช็คกล่องเบื้องต้นแต่ผมจะไม่กดตรงนี้เพราะว่าสายมันสั้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อมา เราก็ต่อสายเข้าปุ๊บ แบบเนี้ย แล้วก็มาเช็คที่คอยนะครับซึ่งการเช็คที่คอยเนี่ยถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็คือควรเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ปลั๊กหัวเทียนนะครับควรเปลี่ยนใหม่ ก็เช็คที่หัวเทียนนะครับว่าไฟออกไหมเดี๋ยวผมขอ ปิดกุญแจก่อนเอ้ยขอต่อสายปลั๊ก ขอต่อสายมัดไฟก่อนแป๊บนึง โอเคต่อแล้ว ก็ ดูนะครับว่าไฟจะออกไหม ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าถ้าคอยไม่เสีย ถ้าส่วนต่อมาเรื่องไฟไม่ชาร์จนะครับตัวชาร์จหรือว่าแผ่นชาร์จนะครับ ผมเรียกแผ่นชาร์จนะก็คือตัวเนี้ย ให้เราเช็คตรงสายสีแดงนะครับสายสีแดงของแผ่นชาร์จเนี่ย จะมีเป็นไฟออกนะครับ ถ้ากรณีแผ่นชาร์จเสียที่อาการที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือถ้าแผ่นชาร์จเสียแต่ไฟยังชาร์จอยู่ แต่มีอาการเสียก็คือเราบิดคันเร่งหนักๆหรือเปิดรอบสูงๆเนี่ยหลอดไฟหน้ากับหลอดไฟท้ายจะขาดนะครับ ของผมเป็นนะครับซึ่งคันดำเป็นแล้วก็เปลี่ยนก็หายนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้ก็คือการเช็คเบื้องต้นถ้าระบบไฟทั่วไปก็จะเช็คประมาณนี้นะครับของ Honda รถผมไม่แนะนำให้เอาไปเช็คกับรถหัวฉีดนะครับเพราะว่ามันเป็นการช็อตไฟลงโครงผมกลัวแบบว่าอะไรล่ะมันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนไหนที่จะทำรถนะครับหรือว่า มีเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีเทคนิคในการเช็คไฟต่างๆของรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้บอกหน่อยคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ